แล้วฉันก็นึกย้อน เก้าสิบ ปีก่อน สิบเอ็ด พฤษภา มันตรงกับ สองสี่เจ็ดแปด สมัยปรีดีสถาปนา เลือกตั้งเทศบาลนคร ปกครองท้องถิ่นจะประเดิมเวลา เริ่มจากกรุงเทพธนบุรี และก็ไปที่เชียงใหม่นครา ผ่านมา เก้าสิบ ปีแล้ว ที่เสียมรู้จักกระจายอำนาจสินา แต่กระไรเหมือนกับเพิ่งจะเริ่ม และจับประเดิม สิบเอ็ด พฤษภา ตรงกับวันเกิดปรีดีด้วย แม้ตัวเลขสวยหนึ่งหนึ่งเลยนะ อย่างไรก็รู้สึกรันทด เหมือนกับถูกกดไม่พัฒนาเลยนะ ดูเด็กตั้ง เก้าสิบ ปี นับจากวันที่รัฐธรรมนูญออกมา สองสี่เจ็ดแปด ด้านไง แล้วทดลองใช้ให้ประชาชนตื่นตา เลือกตั้งเทศบาลครั้งแรก แต่ดูเหมือนแปลกเช่นปัจจุบันเลยนะ ทุกวันนี้ยังคุยกันไม่เลิก เรื่องกระจายอำนาจท้องถิ่นที่ว่า คณะราษฎรเขาสร้างไว้นมนานแต่มันติดอะไรกัน เราถึงช่างเชื่องช้า ฉันเกิดมาทีหลังจนใกล้ตายแต่ไม่เห็นกระไรว่าจะไปกี่ท่า ไม่เป็นไรตั้งไข่ครั้งนี้ สิบเอ็ด พควันปรีดีที่กระจายอำนาจ สุดมือเอื้อมคว้าข้าจะฝัน เราไปเลือกตั้งกันเพื่อสถาปนาอำนาจท้องถิ่นเทศบาล
อำนาจท้องถิ่นเพื่อทุก
อำนาจท้องถิ่นเทศบาล ที่เธอปล่อยให้มันคลานผ่านไปเกือบร้อยปี สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ไปเลือกตั้งนะ